สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงสะกิดใจ Official นะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหานะครับ ทีมงานเสียงสะกิดใจนะครับก็จะเดินทางไปที่กทมนะครับ ไปที่ร้านอีสานลำเพลินนะครับ ในค่ำคืนนี้เจอกับทีมงานเสียงสะกิดใจได้เลยนะครับ ทีมงานของเราไปครบกันทั้งวงนะครับ วันนี้อ่าบัตรราคา 100 บาทนะครับสำรองโต๊ะก็ทักไปได้ที่เพจ อีสานลำเพลินได้เลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราไปกันทั้งวงนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ มีใครมาถึงแล้วบ้าง สวัสดีครับน้อง
เนทค่ะ
น้องขีมเขาทักคุยกับน้องขีม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมทำแบบ
หลอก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  สวัสดีค่ะน้อง น้องอิ๋วสวัสดีครับน้องอิ๋ว
สวัสดีครับ
อ่าอ่าอ้าวสวัสดีครับพลอยเบิดบาน
ค่ะพี่ออ
วันนี้เดินทางไปพร้อมกับทีมงานเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม วันนี้เจอกันนะฮะ อีสานลำเพลินนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
นะยายโชคดีเด้อยาย
อืม
เข้ามาเด้อ
มันหมาน
เข้ามาสองต่อเลยยาย
<laughs>
นี่เด้อ
อะไรคือหมานสองต่อคืออะไร นะครับ อ่านี่มานี้หัวหน้าวันนี้สวัสดีครับ หัวหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เดินทางครับพอกันอีสานลำเพลินมาแรงพี่น้องอีสานลำเพลินตอนเย็นนะครับ เจอกัน
อืม บัตรราคา
รับรองว่ามันมวน เพราะว่ามื้อนี้ไปรถวงเบิดน้องไส้น้องไส้ก่อยเอาไปรถน้องไส้น้องไส้ก็ไปรถวงคือพร้อมนอนใช่ไหม
เออ
ไปนอนมาเต็มอิ่มแล้ว ครอบครัวเล็กๆ แต่อบอุ่นจอยๆ
เพราะว่าร้อนมาก
เพราะว่าอ่ะหมายถึงว่าอะไร มันร้อนอุ่น
เธอนั่งฝั่งนู้นนะ
ได้หมดแหละ เอ๊ะมี
อ่ะ เดี๋ยวไปทักทายน้องเนสกันหน่อย น้องเนส น้องเนสเป็นไงบ้างคะวันนี้ พร้อมไหมคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ
พี่เด้อ
พร้อมมากค่ะ
อ่า อันที่นั่งที่นั่งประจำเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า เนาะก็
อ่ะแล้วก็แบบ คือตรงเนี้ยมันมีที่ไปที่มาค่ะ
คือ
นั่งข้างหลังสุด
มันย้อนแสงอ่ะแป๊บนึง
อันนี้ถืออันนี้ก็แบบถือเป็นเบาะแรกก็คือคนแรกที่มาถึงคือพร้อมมาก
อ๋อ <laughs> ที่มาที่ไปคือเรื่องนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่าอ่าเอาให้นั่นอะไรขึ้นใช่ป่ะอ่ะขึ้นเลย
ยังนะ
เอายังยัง
มีดอกไม้มาตรงไหน
ฮะอันเลือกเอาสีไหนสี
อ่าเดี๋ยวนี้พระเอกคำแคนก็มาแล้วนะครับพระเอกคำแคนวันนี้พี่ตั้มก็ รับหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ขับรถดูแลเรื่องระบบเสียง ระบบอะไรอีก ดูแลคิว stage แต่ไม่ได้ดู statement นะ <laughs> โอเค ไปไป
เอสเอาสีมันมีสีเทา
พร้อมแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้นะฮะ
ตา
สำรองจองโต๊ะกันได้เลยนะครับ บัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะ
เอาท้องจะได้บ่
ใคร น้องปริมปะ
ซีเอาใส่เอาใส่ตรงขาก็ได้ แล้วเราผมจะเอาใส่ข้างล่าง
อืม
ถ้าเอาสูตรนี่แขวนได้ยังได้
เดี๋ยวของก่อนดิ
ข้างล่างสามคนมันบ่
ข้างหลังสามเข็มเมื่อวานนี้ไม่ได้กินตีน้อยเลย เสียใจมากเลย
เขากินข้าวกันจนอิ่มทักมาตอนเขาจะนอนแล้วอ่ะ
เขากินกันตีหนึ่งตีสองไม่ใช่เหรอ
แต่หนูนอนตีหนึ่งไง
อ๋ออิ๋วเสียดายมากเลยเมื่อคืนเนี่ย
จะได้มาก
อืม ไม่เป็นไรพี่ไปกินคนเดียวก็ได้
เป็นงั้นแล้ววันหลังก็ได้
ไม่มีวันหลังหรอกขี้เกียจละขี้เกียจชวนละ
มี เราพร้อมที่จะเดินทางแล้ว let's go
Let's go
เจอกันนะคะที่กทมใช่ไหมอีสานลำเพลินนะคะ
อีสานลำเพลิน
เย็นนี้ค่ำๆดึกๆ
สำคัญดึก
ได้อย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งได้เดี๋ยวปลั๊กไฟเอ้ยได้
ได้ดอกไม้แล้วคือถ้าดอกไม้แล้วก็คือ
เราจะขึ้นรถกันแล้วนะคะเจอกันค่ะ
ๆไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
รถหัวหน้าก็ได้
อืม
ไม่เจอได้ไงอ่ะ
ไม่นานครับ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ก็รอกันดูคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับเสียงสะกิดใจ Official นะครับ สวัสดีครับ